เอา Duel มายืนอยู่ ข้างบนเรเดอร์ด้านซ้าย แล้วก็กดตีใส่จินตัวนี้ สมแล้วแหละที่ใครๆก็เรียกมึงว่าพาร่าอีซัก ออกโซ limit มาทีขนาดนี้จะไปหาเพชรมาจากไหนมาเปิดทันกัน ผมขอแนะนำร้าน Elastic Shop ที่รับเติมเกมทั้ง PC และ mobile ในราคาถูก สบายกระเป๋า แถมยังรวดเร็วและปลอดภัย จดทะเบียนการค้าแบบถูกกฎหมายเรียบร้อย การันตีจากผู้เข้าใช้บริการกว่าแสนคน ซึ่งตอนนี้ร้านก็ได้เปิดรับเติมเกม SD Gundam G Generation Eternal แล้ว มีแพ็กเกจดีๆมากมายให้เลือกเติม ของแท้ร้านโลโก้ต้องเป็นสีเหลือง สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน SD Gundam G Generation Eternal นะครับ และตอนนี้ก็เรามาอยู่กันในอีเวนต์ล่าสุดของเกมอย่าง Grand Offensive Volume 1 ซึ่งมันก็คือ map event แบบเวอร์ชันปรับใหม่แล้ว อีเวนต์เนี้ยมันก็เหมือนกับ map event ที่เราเคยเล่นที่มันผ่านมา แต่สิ่งที่ได้มีเพิ่มเติมมาก็คือสิ่งที่เรียกว่าภาระในช่วงแรกแต่ตอนนี้กลายเป็นตัวที่มีประโยชน์ในช่วงหลังอย่าง Duel Gundam Assault Shroud กับ Isaac Ju มาเป็นตัวช่วยเราในอีเวนต์นี้ด้วย ซึ่งแน่นอนว่าถ้าใครที่เล่นอีเวนต์นี้จบแล้วเนี่ยมันก็จะมีโหมดทำสกอร์เหมือนเดิม เพื่อให้เรานั้นไปตีให้แต้มถึงตามที่กำหนด แล้วก็เอาของรางวัลตามที่เห็นนี้เลยนะครับ ซึ่งรอบนี้ให้ตีถึง120,000ซึ่งเงื่อนไขก็เดิมๆครับ ตีใส่บอสให้ได้แรงที่สุด รอดให้ครบทุกคนใช้เวลา turn ไม่เกิน 2 turn แล้วก็ฆ่าศัตรูให้หมดทั้งด่าน ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยแนะนำว่ากดเอา buff ตามที่เห็นนี้เลยก็คือ มี buff รูปเดียก้าที่จะลดพลังป้องกันของบอสลง 50% แล้วก็ที่เป็นรูปชิโฮก็ลด Mobility อีก 50% แล้วก็ไปกดเอา buff ของกันดั้มซีนี่ก็จริงๆก็เกือบจะเก็บครบหมดแล้ว แต่ว่าแค่นี้ก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้ว ซึ่งเป็น buff ที่สำคัญที่สุดนะครับสำหรับอีเวนต์นี้ทางที่ดีไปกดมาให้หมดเลย เอาไว้ถึงประมาณ 40-50%ได้ แล้วก็ Tag Lightning Fast อันนี้ก็ประมาณกลางๆ ก็อย่าลืมที่จะเน้น Attack กับ Cri Rate ให้ได้ 50% เหมือนเดิม แล้วก็อันสุดท้าย One Shot Killer อันนี้ก็เหมือนกับ Lightning Fast ก็คือเน้น Attack กับ Cri Rate 50%แต่ที่เหลือกลางๆ ถ้าหากเรากด buff ครบอ่ะ เราจะสามารถผ่านด่านนี้ได้แบบสบายมากๆ โดยที่ไม่ต้องปวดหัวแล้วก็ต้องรีหลายๆรอบ แต่ถ้าหากใครเป็นสายรีบหรือว่าอยากจะผ่านอะไรได้ง่ายๆเนี่ย ก็กดตามที่ผมบอกได้ก่อนเบื้องต้น ก็มาดูแนวทางผ่านในโหมดนี้ยังไง มา อันนี้คือเซตที่จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อกด buff ตามที่ผมบอกมาทั้งนั้นนะครับ ไม่งั้นเนี่ยทั้ง damage แล้วก็ค่าความแม่นอะไรจะไม่เพียงพอสำหรับในการผ่านด่านนี้แบบไม่ง่าย เราใช้อะไรกันบ้างนะครับ อย่างแรกก็เป็น Justice Meteor ใช้คนขับเป็น Lux ที่แจกจากอีเวนต์ไต่หอนะครับ หลักๆก็มีใส่ mod Limiter Off ของ One Shot Killer ซึ่งอันนี้ก็เป็น mod ที่หาได้ในอีเวนต์นี้อยู่แล้วนะครับ หรือถ้าหากใครที่มีอันดีๆก็ใส่ให้แรงกว่านี้ก็ได้ เราจะเอามาเพื่อเคลียร์ map ในช่วงแรกพร้อมกับกด buff ให้เพื่อนนะครับ แล้วต่อมาตัว damage หลักขออนุญาตบังคับให้ใช้นักบินระดับ UR ใครก็ได้ครับที่เดินได้ 3 ช่อง ซึ่งในที่นี้ผมก็ใช้เป็นคิรายามาโตะที่ขับ Strike Freedom นะครับ ส่วน Freedom ก็อย่าลืมจะยัด SP ให้เป็นเวล100ด้วย แล้วก็มีใส่ Limiter Off ของภาค Seed ที่จะเพิ่ม Attack 12%ต่อมา โกเฟมเอามาสื่อเอามาเพื่อเคลียร์มอนเช่นเดียวกัน สามารถใช้นักบินใครก็ได้ที่ค่าตีประชิดแรงๆ ในที่นี้ผมก็ใช้เป็นคุณแม่ เช่นเคย แล้วก็ติด mod Limiter Off ของซีดเทบวก Attack 7%ในอีเวนต์ แล้วก็ต่อมาเป็นตัว damage รองลงมา Freedom SR เหมือนกันแต่ว่าไม่ต้องยัดเวล100นะครับ แล้วก็ใช้นักบินสาย sup อะไรก็ได้ ซึ่งในที่นี้ผมก็ใช้ของที่ใครๆก็น่าจะมีกันอย่างควาโทวาจิน่าที่แจกในอีเวนต์ฮาซาเวแล้วก็มีติด Limiter Off ของตัวเอกที่จะเพิ่ม Attack 10%ต่อมาก็จะเป็น Dragoon Strike นะครับ ใช้นักบินใครก็ได้ที่ค่า Awaken สูงๆ ซึ่งผมก็ใช้เป็นน้องปุรุ แล้วก็มีติด Limiter Off ของฝั่ง Alternative บวก 10% Attack แล้วถ้าหากคุณไปกด buff ที่มันเพิ่ม tag กันดั้มซีด status ของมันก็จะสูงพอที่จะสามารถใช้ยานที่บวก tag Alternative 14%ผ่านแบบง่ายๆได้เลย ไม่จำเป็นต้องไปหายาน UR มาใส่นะครับ เท่านี้ก็หมดสำหรับทีมบนที่บังคับใช้แต่หุ่นภาคซีดทีนี้ก็มาดูทีมข้างล่าง ก็เป็น tag Lightning Fast ทั้งหมดเริ่มจาก Big Sam Big Sam ในด่านนี้เราจะเอามาใช้เพียงแค่อย่างเดียวก็คือเอามาสาดท่า map ตัว Big Sam แรกสุดที่อยู่ในทีมนี้นะครับ ต้องขับโดยมิโอริเน่เพื่อที่เราจะแจก buff เพิ่มยิงแรงให้กับคนในทีม นี่ก็ได้จากอีเวนต์ไตหอล่าสุด แล้วก็มีการติด Limiter Off ของฝั่งซีออนบวก Attack 8%แล้วก็ต่อมาเป็นตัว damage ที่เราจะเอามาเป็นตัวปิดท้าย Boss Forbidden ในด่านนี้นะครับ ซึ่งผมก็เลือกเป็น GP04 ที่ไม่ได้ยัด SP อะไรทั้งนั้นนะครับใช้เวล 90 ธรรมดาธรรมดาก็ผ่านได้ ซึ่งสำคัญมากๆก็คือให้นักบินเป็นกาโคเท่านั้นเพราะว่ากาโคเนี่ยถ้าขับหุ่นที่มันติด tag 3,000แล้วเนี่ยมันก็ยิ่งยิงแรง ซึ่งมันก็เหมาะกับหุ่นในภาคมันพอดีเลย แล้วก็มีการติด Limiter Off ของกันดั้มภาคแรกที่จะบวก Attack 12%แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น บิ๊กแซมสำหรับเอาไว้เคลียร์ map เหมือนกัน ซึ่งอันนี้ก็ใช้นักบินดาริวจากอีเวนต์ Thunderbolt ได้เลย ก็มีติด Limiter Off 7%แทน แล้วก็ตัวมีหน้าที่ในการแปะลดพลังป้องกันของบอสก็คือกันดั้มแดง ที่ขับโดยชูจิเช่นเคย ก็มีติดLimiter Off ประจำตัวของกันดั้มแดงนั่นแหละ บวกไป Attack 7%แล้วก็ตัวสุดท้ายครับ Cash Wall กันดั้มหรือว่ากันดั้มชานั่นเองหลักๆก็เราจะเอามาเป็นตัวที่ทำทั้ง damage ได้ แล้วก็ sup ได้ด้วย ซึ่งเราก็เอานักบินอย่างไกอาจากภาคจีขวักมาขับนะครับ แล้วก็ติด Limiter Off ของฝั่ง UC ที่จะบวก Attack 10%ทีมทั้งหมดเนี้ยมันเป็นทีมกันดั้มภาคแรก แต่ถ้าหากใครที่เล่นอีเวนต์นี้จบแล้วก็แลกยานมาจนครบแล้วก็สามารถเอามาใช้ได้เลยนะครับ อย่างยาน Archangel ของ e f ที่จะบวก Tag Lightning Fast 22%ซึ่งที่เหตุผลที่ผมใช้ทีมที่ 2 เป็นทีมกันดั้มภาคแรกก็เพราะว่ามันบวกในอีเวนต์นี้พอดี แต่ละตัวที่ผมจัดมาเนี่ยก็ติด tag Lightning Fast กันหมด ถือว่าใช้งานได้ง่ายเลยทีเดียว ทีมที่แบบอาจจะปั้นเยอะหลาย ๆ ตัวหน่อยทั้ง Freedom เอยหรือว่า Big Sam เอยแล้วก็มีการยัด SP ไว้100อยู่ประมาณ 2 ตัวคือ Freedom ระดับ SR กับ Go Flame อาจจะมีขอใช้นักบิน UR ที่มันเดินได้ 3 ครั้ง ซึ่งทีมประมาณเนี้ยก็เพียงพอสำหรับที่เราจะเก็บแต้มให้ได้ถึง120,000แล้วนะครับ ไปลองดูพร้อมกันเลย เริ่มด่านก็ มันก็จะทำการ แปะ debuff ลด Mobility กับลด พลังป้องกันลง โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายแบบช้าๆ ไม่ต้องรีบนะ เอาเริ่มจากฝั่งซ้ายก่อนแล้วกัน เริ่มโดยที่เอา Justice Meteor ที่ขับโดยลักนะครับ กด skill buff MP
事態を最悪な方向へと進めないために。
ให้กับทุกคนในทีม แล้วก็ขยับมาด้านขวาหนึ่งช่อง แล้วก็กด ยิงใส่จินที่อยู่ข้างบน ถ้าเรากด buff อะไรของภาคซีดแล้วก็ one shot มาเรียบร้อยเนี่ย ยังไง Justice ก็ตีโดน 100% อยู่แล้วนะครับ
止まってください。
แล้วจากนั้นก็กด ท่า map ใส่ด้านขวานี้เลย ซึ่งพวกโมเบียสติดนิวเคลียร์กับไอเกียนก็จะตายทั้งหมดเลย
させません。
เกียนแก๊งเกียนแก๊ง เรียกเกียนนั่นแหละ เมื่อก่อนตีเรียกเกียนแต่ว่าภาคไทยเรียกแก๊ง แล้วทีนี้เราก็เคลียร์แผงนี้จนหมดนะครับ ต่อมาให้ เรากด ที่ดากุสไตนะครับ เดินมาอยู่ข้างหน้า Justice Meteor ตรงนี้ แล้วก็ ถ้าหากใครที่ค่าตีของดากุสไตเนี่ยมันไม่แม่นพอก็กด skill นี้เพิ่มไปได้เลยนะครับ skill เพิ่มค่าความแม่นกับค่าหลบกดตีใส่จินที่อยู่ข้างล่างนี้ไปเลย แล้วก็กด skill บูเลนทิ้งไว้ก่อนครับ ให้เราทำการเลือกตัว Freedom ที่ขับโดยนักบิน UR ให้มาข้างหน้าสุด ในกรณีที่ถ้าหาก Freedom ของคุณนั้นไม่สามารถปิดชีพคารามิตี้ให้ตายในดอกเดียวได้ ก็เอา support Attack มาช่วยได้เลย กดตีไป โอเคแล้วเราก็เอา Freedom มาขยับตรงข้างหน้าสุดเหมือนเดิม กดยิง full burst ใส่จินที่อยู่ข้างบน ยังไม่ต้อง buff อะไรทั้งนั้นนะครับ กดยิงไปปกติก่อน แล้วจากนั้น กด buff Attack Burst แล้วก็สาดท่า full burst ที่เป็นท่าแบบใส่ ข้างล่างได้เลย ตรงนี้ใจเย็นก่อนนะครับ คุณอาจจะเห็น Dagger ที่มันป้องกันหลายทีแล้วมันขัดหูขัดตาอยากจะเอาท่า map ไปใส่ให้หมด แต่ว่าผมมีวิธีที่ดีกว่านั้น ต่อมา กลับมาที่ตัวดากูสไตให้ลงมาล่างสุด แล้วก็กดท่า ดากูลใส่โดมิเนียน ยิงเรือจมเลย โอเคครับ แล้วก็ทีนี้มันก็จะเหลืออีก 2 ตัว เลือก Freedom ที่เป็นตัวสาย support นะครับ เหมือนเดิมเพิ่มค่าความแม่นกับค่าหลบไป แล้วก็ขยับมาหน้าสุด เก็บไอ range boost ไปก่อน ถ้าเรากด buff มาเยอะพอเนี่ยก็สามารถยิงให้ตายได้แล้วนะครับ แล้วก็กดยิงไป ความแม่น 98% เนี่ย ถ้าอยากให้มันเต็ม100ก็คุณต้องไปอัพ Freedom ให้มันเป็นเวล100แต่ 98% มันคงไม่พลาดขนาดนั้นหรอกมั้ง อ๋อ ไม่ได้ลืมไป 98% มันก็เคยมีพลาดมาแล้ว ผมเทไป ทีนี้ก็กดมาข้างหน้าสุดแล้วก็กดท่า Full Burst ใส่จินที่อยู่ข้างบน แล้วก็จบ turn ทีนี้เหลือตัวสุดท้ายครับเป็นโกเฟมซึ่งโกเฟมนี่ก็ขยับมาข้างหน้าแล้วก็กดตีตามปกติใส่จินที่อยู่ข้างล่าง มาด้านขวา
バイトさんに用はないの。
เราจะให้ตำแหน่งของโกเฟมเนี่ยมันยืนอยู่ตรงนี้ ขอโทษต้องตรงนี้ตรงนี้ ห่างจาก Forbidden 2 ช่องนะครับ แล้วเราก็กดตีใส่จินที่อยู่ตรงนี้ กดตีไปเฉยครับ ทีนี้พวกฝั่งข้างบนเนี่ยเราก็จะกดวางตำแหน่งอะไรเรียบร้อยหมดแล้วเรามาดูฝั่งข้างล่างกันบ้าง ก็เริ่มจากกด buff เพิ่มยิงของมิโอริเน่ก่อน แล้วก็พักไว้ก่อน มาขยับที่บิ๊กแซมอีกตัวหนึ่งที่ขับโดยนายดาริวสุดเท่ที่ไม่เคยได้ 3,000 เพชรนะครับ ก็กดตีใส่ตัวนี้ซึ่งดาริวมันมี skill lock on ถ้าเห็นตัวเลขมันไม่ร้อยก็กดยัดไปเลย เพื่อความชัวร์ แล้วกดยิงไปใส่จินที่อยู่ด้านขวาล่างนี้ แล้วก็กดท่า map ได้เลยครับ เราเคลียร์แผงนี้จนหมดละ ต่อจากนั้นกลับมาที่บิ๊กแซมของมิโอริเน่ครับแล้วก็ขึ้นมาอยู่ตรงช่องนี้แต่ว่ากด skill Boost Range แล้วก็ไปล็อกใส่จินที่อยู่ข้างบนนี้นะครับที่อยู่ข้างบนจีน2กดยิงไป แล้วก็ กดท่า map ต่อเลย โอเค ต่อจากนี้ครับ ให้เรามาที่กระน้ำชาครับ กระน้ำชาเนี่ยเราต้องการที่จะไปยิงใส่จีน2ข้างบนซึ่งเราต้องกด High Speed ของไกอานะครับ เดินไกลอีกหนึ่งช่องแล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็กดยิงใส่ได้เลย กาโต้ก็จะตายในดอกเดียวแล้วทีนี้ก็ ขยับขึ้นมาบนสุดไม่ต้องกด skill อะไรใดๆนะครับเพราะว่า ลำพังเพียงแค่นี้ก็สามารถยิงไรเดอร์กันดั้มตายได้แล้ว โอเค ต่อจากนี้ก็เดี๋ยวเราจะขยับตัว กันดั้มแดงขึ้นมาบนสุดเลยนะครับแล้วก็กดยิง บิดใส่
近くにいるよ。
แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้กด Boost Range รอทิ้งเอาไว้นะครับ ไม่ต้องทำอะไร กดรอทิ้งไว้เฉย แล้วก็กด Standby สุดท้าย กาโค เป็นตัวที่ชิลที่สุดแล้วครับ ไม่ต้องทำอะไรตอนนี้ครับ เราก็ขึ้นมาตรงนี้ก่อน แล้วก็กดจบ turn ไป จากนั้นอีซากกด Attack Burst กับชี้อะไรให้เรียบร้อย แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ กดตีใส่ จินที่อยู่ด้านซ้ายก่อน ไม่ต้องเอา support ใดๆนะครับ กดตีตามปกติเพราะแค่ลำพังพี่แกก็ยิงทีเดียวตายแล้ว อันนี้ก็เช่นกันยิงใส่จินที่อยู่ข้างล่างต่อ แล้วก็ตอนนี้ผมขออนุญาตอธิบายนิดนึง เราเอา Duel มายืนอยู่ใกล้ๆ Forbidden แน่นอน Forbidden มันจะล็อกตัวที่ใกล้ที่สุดซึ่งก็คือ Duel แต่ Duel เนี่ยมันจะมี skill passive อย่างหนึ่งก็คือ ถ้าหากตัวเองตายตัวเองจะระเบิดเกาะแล้วกลายเป็น Duel ธรรมดาได้ แล้วก็ logic เกมนี้ครับ ถ้าหากตัวอะไรก็ตามแต่ที่มันเด้งเลือดได้เนี่ย ตัวที่ตีจะไม่สามารถใช้ Chance Step ต่อได้ ซึ่งนี่ก็คือ key หลักของในด่านนี้ที่เราจะต้องใช้ตัวอีซ่าในการล่อ เพื่อให้มันเสีย turn จำนวน Chance Step กว่าโอ้11กว่ารอบอะให้เราขึ้นมา 1 ช่องตรงนี้นะครับ ให้เรายืนอยู่ใกล้ๆ Forbidden ประมาณ 1-2 ช่องนะครับ ยืนอยู่ตรงนี้ก็ได้ หรือจะยืนอยู่ตรงนี้ก็ได้ เพราะ Forbidden เนี่ย มันจะใช้แต่ท่าที่ไม่แรง ถ้าหากคุณ อยู่ไกลกว่านั้น คุณจะโดนท่าที่แรงที่สุด แล้วก็ติด tag Absolute Hit ที่ไม่ว่าคุณจะกดสเวหรือว่าเอาใครมาแทงเนี่ย ยังไงก็บังคับตาย100%นะครับ เราตีสวน Forbidden ตอนนี้ ไอ้พวก dagger ที่อยู่รอบๆมันก็จะมากันให้ แล้วก็อดทนรอรอบต่อไป ใน turn ที่บอสมันกำลังจะตีใส่เราแทน กด standby ครับ มันก็จะตีใส่โดยที่ไม่ใช่ท่าแรงที่สุด แล้วก็เราสามารถเอาทูจิมาแปะ debuff ได้ด้วย ถ้ามันโดนนะ 78% แต่ที่เหลือนี่ก็เอาท่าที่แรงที่สุดของอีซ่าไปยิงด้วยเลย สิ่งที่เราต้องทำก็คือพยายามแบบเก็บ damage ใส่ตัว Forbidden ให้ได้เยอะที่สุดนะ ไม่ใช่แค่ตีให้ตายในดอกเดียวนะครับ เก็บ damage ให้ได้เยอะที่สุด เพื่อที่ damage ตอนจบด่านมันจะถึงตามที่กำหนดแล้วเราก็ได้แต้ม120,000นะครับ ก็กดตีไป แปะโดนสวยงามโอเค แล้วต่อจากนี้ไอ้พวก dagger ที่เหลือไม่ต้องห่วงเลยครับ มันตีอีซาร์อีซาร์ของเราอึดอยู่แล้ว ถ้าเรากด buff มาครบ ก็กดตีไปตามปกติ อันนี้ก็มันมายิงกระด้ำชา ก็ปล่อยไป เราก็ยิงสวน โอเคแล้วมันก็เข้าถึง turn เราเพราะว่ามันจะขยับมาแต่เฉพาะตัวที่อยู่ใกล้ๆนะครับ ให้เราทำการขยับตัวฟรีดอม มายืนอยู่ตรงนี้ แล้วก็กดยิง full burst ใส่จินที่อยู่ตรงนี้ ไม่ต้องกด buff อะไรนะครับ และจากนั้น เราก็เอากระด้ำชามายืนอยู่ตรงนี้เพื่อรอยิงใส่ Forbidden อันนี้ก็กดยิงตามปกติ และจากนั้นครับ คุณเห็นโกเฟมที่อยู่ตรงนี้ไหมครับ กดท่า map ใส่เลย มันก็จะโดนเกือบตาย เอาให้แบบ Forbidden เหลือปิ่มๆหนึ่งที่สุด ถ้าตัวไหนที่สาดท่า map แล้วทำให้ Forbidden ตายอย่าใช้นะครับ ให้มันเหลืออยู่แค่ปิ่มๆพอ ตีไป โอ้ย ดีนะติดชี้แต่ว่าเหลือ เนี่ย <laughs> เหลือแค่นี้อ่ะ ทีนี้ก็เอา Freedom ของคอโทนะครับ มายืนอยู่ใกล้ๆตรง ที่ยิง full burst ได้อ่ะตรงนี้ แต่ว่าเราจะสอยตรงนี้ด้วยเพื่อที่เราจะให้คอโทมันมายิงตรงนี้ฟรีๆ โอเคครับ ตอนนี้เราครบองค์ประกอบแล้ว ขยับ ทูตีมาข้างบน เตรียมมารอยิง ตอนนี้คือเราจะถมตัว sup ทั้งหมด 3 ตัวก็คือ Freedom ของควาโทกันดั้มชาของไกอา แล้วก็ กันดั้มแดงของชูจิ แค่นั้น มาพระเอกที่รอคอยมานาน กด buff ทุกอย่างให้พร้อมครับ กด buff เสร็จขึ้นไปข้างบนสุดครับ กดยิงใส่ได้เลย แล้วก็ยัดทุกอย่างให้หมดเลยครับ เอ้า ลืมไปว่า เอ้ย เดี๋ยวนะ ลืมไปว่าดีมันยืนอยู่ตรงนี้มันยิงท่า full burst ใส่ไม่ได้ งั้นก็ขยับขึ้นมาตรงนี้นิดหนึ่งขออภัย ก็ขยับมาตรงนี้ครับ ขอให้แค่มันยิงท่า full burst ใส่ได้ก็พอ อ่ะ จบ turn ไป แล้วก็ขยับกาโคเข้ามา กดซัดให้หมดทุกอย่างไม่ต้องกักครับ เราต้องการ damage ที่สูงที่สุด ภาวนาแค่อย่างเดียวว่ากาโคมันจะยิงไม่วืด เพื่อที่เราจะได้แต้ม120,000นะครับอ๋อลืม ไหนๆก็จะเท่ก็กดดูอันนี้หน่อยขำๆอ่ะ แต่ลด speed ด้วย ไป ลุย ถ้าอย่างนี้คือโดน ถ้าอย่างนี้คือยิงโดนแน่นอน แต่ที่เหลือไม่รู้นะ ดูผลลัพธ์ โดน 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 สุดยอด โดนหมดทุกตัว 123,700เอ้ย เขาพูดผิดแสน 120,000หมดแล้วดิ เอ้ย 120,000ไม่ใช่200,000 <laughs> งงเอง งงเอง โอเค ขออภัยที่ทำให้มึน ก็ประมาณนี้แหละ ถ้าทุกๆอย่างที่ผมว่ามานั้นยิงโดนหมด ถ้ามันหลุดแม้แต่ตรงใดตรงนึงก็ รีแค่นั้นแหละ <laughs> ถ้าอยากจะเอาโชว์ที่สุดนะครับ ถามว่าเซตทีมเนี้ยสามารถทำถึง150,000ที่มันมีภารกิจเสริมขึ้นมาไหม บอกเลยว่าไม่ยังไงก็ไม่ถึง ถ้าอยากทำถึงขนาดนั้นอ่ะ ให้หุ่น UR ดีๆไปเลยจะดีกว่า ก็ประมาณนี้สำหรับแนวทางในการตีถึง120,000ของอีเวนต์ Grand Offensive Volume 1 ถ้ามีเทคนิคอะไรดีๆ เดี๋ยวจะมาบอกกล่าวกันเช่นเคยครับ ไว้เจอกันใหม่ข้างหน้า เมื่อมีโอกาสครับ สวัสดีครับ